เจาะลึกดีไซน์
กระทง WON PHEN
กระทงรักษ์โลกใช้ซ้ำได้ทุกปี แรงบันดาลใจจากกระแสต่อต้านการยกเลิกประเพณีลอยกระทง
ที่สร้าง
ขยะจำนวนมากและทำให้น้ำเน่าเสีย จนเกิดเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เกิดกระทง WON PHEN ที่จะช่วยรักษาประเพณีไทยอันดีงามได้ โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ซึ่งตัวกระทงก็ทำจากขยะที่เก็บได้จากคลองลาดพร้าวและคลองภาษีเจริญ โดยเก็บรวบรวมผ่านมูลนิธิเทอราไซเคิลไทย และพี่ก้องกินกิน โดยขยะที่เก็บได้จะถูกนำมาคัดแยก ล้างอย่างสะอาด และนำไปแปรรูปเป็นกระทง WON PHEN อีกทั้งดีไซน์กระทงก็ยังออกแบบตามความเชื่อของคนไทย ที่กลีบกระทงจะเหมือนกับดอกบัวแปดกลีบสื่อถึงมรรคแปดหนทางแห่งการดับทุกข์สู่หนทางการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม และช่องตรงกลางจะใช้ใส่เทียนตลับ และสื่อถึงพระจันทร์เต็มดวงในคืนวันเพ็ญอีกทั้งกระทงยังวางซ้อนเรียงกันได้ ช่วยประหยัดพื้นที่ในการขนส่ง และยังเปรียบเสมือนเกล็ดของพญานาคผู้ปกป้องแม่น้ำที่สื่อว่าเราก็ร่วมปกป้องรักษาแม่น้ำได้เหมือนกัน โดยตัวกระทงจะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีมงคล เช่นสีชมพูจะใช้ขอพรเรื่องความรัก ส่วนสีอื่นๆก็แบ่งไปตามความหมายมงคลแต่ละสี ซึ่งราคาก็เข้าถึงง่าย อีกทั้งเวลาลอย กระทงจะดีไซน์มาไม่ให้จม และลอยระบบปิดเพื่อให้สะดวกต่อการควบคุม โดยจะมีเจ้าหน้าที่เก็บกระทงกลับมาให้ เพื่อเวียนใช้ซ้ำในคืนนั้นหรือปีต่อๆไป ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจะบริจาคให้มูลนิธิเทอราไซเคิลไทย เพื่อสนับสนุนกิจกรรมรักษาแหล่งน้ำและให้ความรู้แก่ชุมชนต่อไป นอกจากนี้ก็ยังเป็นโมเดลระบบเช่าที่รองรับทั้ง บี ทู ซี และ บี ทู บี ที่เปิดให้โรงแรม โรงเรียนเช่าไปใช้จัดกิจกรรมได้ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องลอยในระบบปิดและคืนครบทุกชิ้น อีกทั้งยังสามารถสั่งผลิตล่วงหน้าได้ เพราะวัสดุไม่เน่าเสียเหมือนกระทงทั่วไป เหมาะกับการสต็อก และหากขายไม่หมดก็ยังเก็บไว้ใช้ซ้ำในปีถัดไปได้ด้วย